สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ่ว่าจะเป็นผู้ใดที่มาพ้อกันแน่นะคะ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรปานแพง สุขุสุขคน ให้ถามแน่พี่น้อง ให้ถามแน่หลังจากที่เห็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบอสโจ แล้วสิสร้างหนัง ภาพยนตร์เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เกี่ยวกับพ่อโจ เกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ย พี่น้องมีความรู้สึกจังใดแน่ มือกล้องเห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว เห็นหลายมื้อแล้ว
เห็นหลายมือแล้วอืม
แล้วก็ได้ยินมาแต่โดนแล้ว แต่กี้แต่ก่อน
ได้ยิน จ้ะ
ก็คิดว่าสิเว้าเล่นตอนอีหล่ามาอยู่ใหม่ใหม่
แม่นบ่
แม่น
เพราะว่า
เพิ่นว่าสิสร้างหนัง ตอนแรกว่าสิสร้างหนังสั้น
อ่าเป็นเป็นแบบไอซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม แม่น
แต่ว่าไปไปมาๆนี่สิเป็นหนังฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์เลยเด้
เอาไปเอามาก็จะ
คือฉายทั่วประเทศ
จะเป็นหนังที่ฉายโรงเลย โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทย
โรงภาพยนตร์แอน นี่เนี่ย ก็คือย้อนกลับไปเนาะพี่น้องเนาะเมืองหลายมือที่บอสโจเพิ่นเพิ่นโพสต์ช่วงนั้นเฮากำลังตามตามอีหลาอุ๋งอิ๋งอยู่เฮาบ่ได้นั่งเว้าข่าวแบบนี้เนาะเห็นเพิ่นโพสต์เนี่ยนะคะพี่น้อง ผมได้ตัดสินใจคุยกับลูกเมีย พร้อมกับผู้กำกับชื่อดังเรียบร้อยแล้วครับ จะมีภาพยนตร์หรือหนังเกิดขึ้นอีกหนึ่งเรื่อง และจะเข้าฉายทั่วประเทศ ด้วยการอำนวยการสร้างโดยโจยมนินทร์ซึ่งโครงเรื่องเกี่ยวกับประวัติสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อโจอุ๋งอิ๋งโดยตรง จุดเริ่มต้นจากวันนั้นล้มลุกคลุกคลานมาถึงวันนี้ได้อย่างไร อุ๋งอิ๋งพ่อโจนักแสดงหลัก พร้อมเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ทั่วภาคอีสานร่วมแสดง โปรดติดตามเร็วๆนี้ครับ ผมถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่แห่งปีที่น่าตื่นเต้นและขอแรงสนับสนุนจากแฟนๆ อันนี้คือโพสต์แรกที่ที่เขาเห็นเนาะกะกะเห็นกะเห็นอีกหลังจากนั้นก็จะมีแบบชีวิตผมและประวัติวงสาวน้อย จากพ่อแม่เป็นคนตั้งวง เริ่มต้นมีเงินจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาท จนพ่อได้เสียชีวิต จบลงจนมาเจออุ๋งอิ๋ง สร้างหนังได้เป็นเรื่อง และสุดท้ายได้มาสร้างหนัง คือสร้างภาพยนตร์จริงๆ ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านทุกข์สุข มาจนครึ่งคน เห็นหลากหลายความรู้สึก ความเป็นไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น โศกเศร้า เคล้าน้ำตา น้ำตาแห่งความ น้ำตาแห่งความเสียใจ น้ำตาความปลื้มปิติ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ขอให้ท่านสนับสนุนผมและทีมงานผมด้วยนะครับ กับหนังเรื่องจุดๆๆๆยังบ่ทันได้ซื้อหนัง อำนวยการสร้างโดยโจยมนินทร์ กำกับโดยผู้กำกับชื่อดังบอย อุเทนศรีศรีริวิเหรอคะ กับผลงานที่ผ่านมา ผู้บ่าวไทบ้านหลายๆภาคและหลายๆเรื่องเร็วๆนี้ พี่น้อง อันอ่านแค่นี้เราขนคิงลุกแหม คิดเห็นคำอีหลาเว้า มือกล้องว่าคิดคิดเห็นคำใดที่อีหลาเว้า
อีหล่าเคยเว้าว่าหน้าแบ้ๆจั่งซี้ล่ะสิพาพ่อจับพันล้าน
สาวน้ำยืนคิดหยัง
บอสโจเลาเป็นคนคิดงานใหญ่อยู่ตลอดเวลา
แล้วแล้วคนจริงอ่า
หลังจากที่สร้าง
แล้วคนจริงทำจริง อืม
ที่กลับมาพลิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กลับมีให้กลับมาดังแล้วก็มีกระแสเป็นที่รู้จักเป็นที่ชื่นชอบของเอ่อ
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
ทั้งเมืองนอกทั้งเมืองไทยรวมไปถึงคนที่มาเบิ่งหน้าเวทีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีโปรเจกต์ใหม่เรื่อยๆนะครับ
คือเป็นคนบ่หยุดนิ่ง คนพัฒนาอยู่ตลอดเนาะ
แม่น แม่น จะเป็นการสร้างหนังที่หลายๆคนยังบ่เคยรู้ยังบ่เคยเห็นนะครับแล้วก็เป็นหนังที่
เห็นเห็นก่อนหน้านี้บ่
แล้วก็เป็นหนังที่ทุกคนเบิ่งได้บ่แม่นว่าคนที่อยู่ในแวดวงของอ่านักร้องหมอลำ
อ่า ค่ะ บ่แม่น บ่แม่นแค่ เอฟ ซี สาวน้อย อ่า
นั่นล่ะ
ก็คือทุกคนดูได้ เอาสิซะพี่น้อง สาวน้ำยืนบ่แน่ใจว่ายอดทำรายได้ของสัปเหร่อหลายปานใด เพราะฉะนั้นโอกาสคือยุคนี้น่ะอีหยังก็เป็นไปได้เบิด เป็นไปได้พันล้านน่ะ เพราะว่าสัปเหร่อทำมาแล้ว
แล้วคุยไปคุยมา
อ่า
คิดปุ๊บเฮ็ดปั๊บเด้เพิ่น
คือ
เรียกผู้นั่นผู้นี่เรียกผู้กำกับมาคุยงานกันนะครับเอาไปเอามานี่เริ่มมีเปิดเผยชื่อนักแสดงแล้วเด้บัดนี้สาวน้ำเย็น
แม่นแม่น จ้ะพู้นน่ะ
เริ่มหานักแสดงแล้วบัดนี้เออ
เบิ่งเบิ่งแต่นี่ผมคือดีใจแท้เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าสิบินตรงจากเมืองนอกมาชมหนังที่เมืองไทย ที่ไทย เพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนพวกผมว่าซั่นภาพยนตร์เรื่องนี้ผมการันตีเลย ไม่ใช่แค่กลุ่มแฟนๆหมอลำเท่านั้น ดูได้ทุกกลุ่ม แฟนๆที่ชอบดูหนัง หรือไม่ใช่แค่ เอฟ ซี สาวน้อย ขอบคุณ ขอบคุณ นี่ไงพี่น้อง เผยแล้ว หนึ่งในหนึ่งในนักแสดงที่หลักๆเนาะคืออีหลาอุ๋งอิ๋งพ่อโจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ถือว่าเป็นนักแสดงร่วมอยู่แล้ว อ่า แม่นบ่อ่าทีมงานทีมงานในวงเพิ่นเนี่ย ก็คือถือว่าเป็นนักแสดงร่วมอยู่แล้วล่ะ แต่ที่มาจากที่อื่นคนอื่น เปิดมาแล้วนี่ น้องบอย บอย ศิริชัย และน้องนกพงศกร ป๊าดพี่น้อง
นั่นล่ะ ก็เริ่มเปิดเผยรายชื่อนักแสดงที่จะแสดงหนังเรื่องนี้
ค่ะ
ชื่อเรื่องบ่ทันฮู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ฮู้ๆเนี่ยมี เอฟ ซี เมืองนอกเมืองหน้านะครับ มี เอฟ ซี เมืองไทยเนี่ยบอกว่าซื้อบัตรล่วงหน้าได้บ่เฮ็ดบัตรขายไว้ล่วงหน้าได้เลยบ่บอสโจแนวนี้
แบบ แบบนี้เว้าอีหลีเด้อ เว้า เว้า เว้าตรงๆเนี่ยพี่น้อง คือบอสโจเนี่ยสิสร้างหนังนี่เว้าอีหลี พรีออเดอร์ก็ได้เด้ พรีออเดอร์ก็ได้ หนังยังไม่สร้าง หนังยังไม่เข้าฉาย แต่ขายบัตรก่อนก็ได้เด้พี่น้อง เชื่อว่ามีหลายๆท่าน
อืม
กล้าที่จะซื้อบัตรก่อนล่วงหน้า สรุปแล้ว เอาเงินขายบัตรมาสร้างหนังยังได้เลยป๊าดแม่หัวนี่แม่น
อืม
<laughs> แต่ว่าเราสิขายบ่เท่านั้นเองแม่นบ่
นอกจาก
ป๊าดแม่จ้ะ
เริ่มได้รายชื่อ
ค่ะ
ผู้มาร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้แล้ว
ค่ะ
นี่มีโปรแกรมว่าง โปรแกรมฉายแล้วด้วยนี่
แม่นบ่
แมน
เรา เราเงิดหลายคือว่านี่ล่ะพี่น้องค่ะนี่เนี่ย
นี่ เพิ่งวางสายจากผู้กำกับภาพยนตร์ที่ผมจะสร้าง
ว่าจั่งใด อา
เริ่มถ่ายทำประมาณเดือนกลางเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
เริ่มถ่ายทำประมาณกลางเดือนพฤษภาคมและ
ค่ะ และ
พร้อมลงสู่จอเดือนพฤศจิกายนปีนี้
พฤศ อ่า เดือน
ปลายปีนี่พี่น้อง
เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
อืม แมน ขอแรงเชียร์สนับสนุนให้สาวน้อย และพ่อโจอุ๋งอิงด้วยนะครับ พวกเราทุ่มเทในการสร้างงานชิ้นนี้กับโปรเจกต์ยักษ์ของเราหนังโปรเจกต์ยักษ์
บอสโจ เออ พรีออเดอร์ ขายบัตรเลย เออเห็นบ่โอ้
ก็นั่นแหละหนังลงทุนเป็นสิบสิบล้านไง
ยเนาะ สุดยอดมากเนาะ
เอาจังซี่
จ้ะ
อยากให้บอสโจมีทุนแมันบ่
เออ
สิบสองถึงยี่สิบมีนาคมนี้
เอาจั่งใด
นี่เด้กลุ่มปิดเก้ามือนี่เด้
เข้ากลุ่มปิดนำเพิ่นก่อนเลย
นี่เด้ทุนสร้างหนังนี่เก้าวันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาจ่ายนี่
เข้ากลุ่มปิดไปเลยพี่น้องค่ะ
เออ
นี่ที่
แมน
อยากเบิ่งหนังเร็วๆนี่เดี๋ยวเพิ่นสิสั่ง สั่งให้เบิ่งเร็วๆนี่นี่
ฟ้าวเข้ากลุ่มทำแม่สิบสองถึงยี่สิบนี่เอาเงิน
แม่นบ่
ไปเป็นทุนไปสร้างหนังโปรเจกต์ยักษ์เป็นสิบสิบล้านนี่
คักบ่ โอ
มันก็ต้องมาจาก
้ย
เอฟซีสนับสนุนทั้งนั้นแหละ
พี่น้องนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ เขาเอิ้นเนาะพลัง
แม่นบ่ละพี่น้อง
เอฟ ซี พี่น้องอิหยังก็เป็นไปได้
อยากเบิ่งหนังไว้เข้ากลุ่มหลายๆที่เราบัดตอนนี้
อิหยังก็ อิหยังก็เป็นไปได้ ไปคอมเมนต์ ไปคอมเมนต์บอสโจอยู่ได้ว่านี่ล่ะ
เออ
นี่ล่ะ หม่องที่อีหล่าว่าสิพาพ่อโจจับพันล้าน
เออ
แล้วย้ำถึงสองเทื่อ เพราะว่าพ่อยังยิ้มยิ้มหัวหัวยังบอกหล่าบ่ได้เว้าเล่นเด้อืม
อืม
อุ๋งอิ๋งวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าติดตามตอนต่อไปพี่น้องค่ะ ถ้าเบิ่งโลดเนาะ สาวน้ำยืนเฝ้าเว้าไปนี่ยังมีความรู้สึกว่า มันขนคิงลุกไปนำแหม
หนังบ่ทันได้สร้างเลยพี่น้องได้แค่คิด เขียนบทก็บ่ทันได้เขียน
แต่
แต่ว่ากระแสมาแล้ว
ขอซื้อบัตรแล้ว
กระแสมาแล้วเป็นหนังกระแสอีกได้พี่น้องบัดตอนนี้
ขอซื้อบัตรแล้ว
นอกจากเฮ็ดวงหมอลำให้เป็นกระแสแล้ว
เออ
คิดจะสร้างหนัง แค่คิดก็
ก็มีคน
จะสร้าง
จะ
ก็มีกระแสแล้วนั่นนะแม่น
จะบินมาดูแล้วเออ
เบิ่งที่ล่ะพี่น้อง มันสิบ่พันล้านได้จั่งใดแม่นบ่ล่ะ
เพราะฉะนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยบอกว่าเรา
เอา รอลุ้นรอเบิ่งรอเป็นกำลังใจ
ขนคิงลูกนำบอสโจค่ะเอา
นะครับอืม
ค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสโจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เพิ่นก็ทำการแสดงอยู่พุ่นเด้
แม่น นาแก่
นครพนมอ่านาแก่เนาะพี่น้องก็ไปเป็นกำลังใจหลายๆแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
นาแก่แม่น
อยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ